อืม
ใช่แล้วค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญอย่างที่บอกไว้ตอนตอนนะคะกับพลาดไม่ได้เลยเพราะตอนนี้เนี่ยค่ะพมจจังหวัดนราธิวาสค่ะก็ได้เร่งช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบเหตุโกดังเก็บดอกไม้เพลิงระเบิดนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเราจะได้เรียบรับเกียรติพูดคุยกับนางคอทรีมะฮายีอารุณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสค่ะรายละเอียดเรื่องนี้ติดตามกับท่านได้นะคะตอนนี้ท่านอยู่ในรายการพิรักขับค้าแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ท่านผู้ฟังแล้วก็พิธีกรนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่านมพจค่ะเบื้องต้นค่ะจากการสำรวจความเสียหายเนี่ยค่ะมีครัวเรือนแล้วก็บ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเนี่ยเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ
ครัวเรือนที่เสียหายจริงๆนะคะก็จะมีที่สำรวจหน้างานนะคะที่เราเดินหน้าอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
อืม
หกร้อยแปดสิบสองครัวเรือนนะคะ
ค่ะ
อืม
หกร้อยแปดสิบสองครัวเรือนเนี่ยแยกเป็นว่าเสียหายทั้งหลังแปดสิบแปดหลังคาเรือน
ค่ะ
อืม
บางส่วนที่ที่มากนะคะเจ็ดสิบเก้าหลังคาเรือนแล้วก็บางส่วนที่น้อยๆนะคะห้าร้อยสิบ ห้าร้อยสิบห้าหลังคาเรือนค่ะ
ค่ะ
ก็จะมี
อืม
มีสมาชิกในในทั้งหมดหกสิบแปด เอ่อหกร้อยแปดสิบสองรายเอ่อครัวเรือนเนี่ยอยู่
ค่ะ
อืม
ที่เอ่อที่จังหวัดเคาะหน้างานนะคะคือ สองพันห้าร้อยสิบสาม ราย
อื
คือสมาชิกในครอบครัวรวมทั้งหมดหกร้อยแปดสิบสองหลังคาเรือนเนี่ยค่ะ
ม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะแต่แต่ในขณะที่เราสำรวจในตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆนะคะแต่
อืม
ค่ะ
ว่าในในหน้างานตอนนี้เริ่มลงรายละเอียดเนี่ยอาจจะมีหลังจากนี้อาจจะมียอดเปลี่ยนแปลงอาจจะเพิ่มขึ้นหรือว่าน้อยลงกว่าเดิมอีก อีกอีกนิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้ยังยังยังฟันธงไม่ได้ค่ะแต่เพียงแต่ว่าในส่วนหน้างานแต่ละส่วนเนี่ยท่านผู้ว่าก็มอบเอ่อให้หน้างานที่เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ละส่วนที่จะต้องเกี่ยวดูแลกับผู้ประสบภัยทุกทุกช่องทางทุกทุกเอ่อเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ
ทุก การช่วยเหลือที่มีในในหน้างานงบประมาณของแต่ละส่วนด้วยนะคะไม่เกี่ยวกับของ
ค่ะ
อืม
บริษัทอย่างเดียวนะคะแต่ว่าให้แต่ละส่วนลงไปดูหน้างานเราช่วยอะไรได้บ้างอะค่ะ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ม
ค่ะ ทีนี้ในส่วนของ
ค่ะ
พมจ. เองอะค่ะ เรามีแนวทางในการให้ความช่วยเหลือเขาเหล่านี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะในในเอ่อในส่วนของการช่วยเหลือนะคะเอ่อเราก็แบ่งแผนเป็นระยะการช่วยเหลือเป็นสามสามแผนระยะนะคะระยะ
ค่ะ
ค่ะ
วิกฤตก็คือเราก็นำทีมนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาที่เรามีในหน่วยงานทั้งหมดนะคะเอ่อเรามีอยู่เจ็ดหน่วยงานในสังกัดในกระทรวง เรียกว่าวันโฮมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อรวมแล้ว ในหน้างานเนี่ยเราก็เทคนของเราในเรื่องของลำดับแรกก็คือร่วมกับจังหวัดลงพื้นที่เยียวยาสำรวจเกี่ยวกับการเก็บข้อมูลเพราะว่าใน สามสี่ วันแรกเนี่ยเรา ยังทำหน้างานได้ไม่เยอะค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ยังมันยังมีพื้นที่โซนที่เป็นไข่แดงไข่ขาวเอ่อแล้วก็คนน่ะพอมันประสบเหตุเนี่ยเขาไม่อยู่กระจัดกระจายค่ะ คน
ค่ะ
อืม
ที่มาอยู่ศูนย์พักพิงที่เราจัดเนี่ยวันแรกๆแค่สามครอบครัว แต่ตอนนี้มีมาเก้าครอบครัวนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะส่งเขาไปอยู่บ้านเช่าแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ก็ก็ความด้วยความกระจัดกระจายเนี่ยเอ่อจังหวัดช่วยในเรื่องของ
อืม
จิตอาสาส่งข้าวส่งอาหารแล้วก็รับหน้าหน้างานว่าให้มาลงทะเบียน หน้างานก่อน แล้วก็ช่วยในเรื่องของให้คำแนะนำ สอบถาม
อืม
ค่ะ
ใน สิ่งที่เขาอยากให้เราให้ช่วยนะคะคือหน้างานนี้ระยะวิกฤตนะคะ
ค่ะ
อืม
ในในระยะกลางเนี่ยเราวางแผนว่าเราจะจัดที่อยู่ชั่วคราว ซึ่งในกระทรวงของพมเนี่ยจะมีในเรื่องของการช่วยเหลือ ของสถาบันพัฒนาองค์กร เอกชนหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าพอชนะคะซึ่งเขาก็อยู่ในสังกัดกระทรวงพมจะช่วยในเรื่องของบ้านเช่ากรณีที่ผู้ประสบเหตุเนี่ยไม่สามารถอยู่ในบ้านหรือว่าที่ยังอาศัยอยู่กับญาติอยากจะเช่าบ้านตามครัวเรือนที่เราแจ้งเมื่อกี้
ค่ะ
อืม
กำลังให้แจ้งความประสงค์แล้วเมื่อวานเราก็เคาะจำนวนได้บางส่วนนะคะที่ทางพอชก็มาพิจารณาร่วมกับจังหวัด
ค่ะ
ให้เช่าได้เดือนละไม่เกิน สามพัน บาทไม่เกินหกเดือนสำหรับที่รอการจัดการในเรื่องของบ้านเขาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของซ่อมหรือว่าสร้างอะค่ะก็แล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละครัวเรือนนะคะอันนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ค่ะในในในเรื่องของระยะกลางเนาะก็ยังมีในการวางแผนการช่วยเหลือครัวเรือนเด็กผู้สูงอายุคนพิการซึ่งอันนี้เป็นกลุ่มเปราะบางที่เราต้องดูในส่วนของพมลึกๆร่วมกับของสาธารณสุขศึกษาอะไรอย่างนี้นะคะก็แล้วแต่ว่างาน
ค่ะ
อันนี้ตอนนี้น้องเขาในเรื่องของนักสังคมเราก็ให้ปูพรมแล้วนะคะว่าในการลงเยี่ยมเคส
อืม
ออกมาว่าคนนี้ต้องการอะไรต้องต้องช่วยอะไรในหน้างานของเราต้องช่วยอะไรที่จะไปเสริมทัพของจังหวัดได้ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม ค่ะ
ในระยะยาวอันนี้ในระยะยาวก่อนเลยเดี๋ยวจะมาพูดในเรื่องของการช่วยเหลือนะคะในระยะยาวเราก็ต้องบูรณาการในเรื่องของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานหรือเราอาจจะดึงศูนย์ฝึกอาชีพสตรี
ค่ะ อืม
ภาคใต้รัฐภูมิเราอาจจะมาฝึกอาชีพกับคนที่ต้องการฝึกอาชีพเพื่อเขาจะได้มีอาชีพใหม่ในเรื่องระยะยาวนะคะแล้วก็
ค่ะ
อืม
สนับสนุนเงินประกอบอาชีพในวงเงินที่ระเบียบเราให้ได้นะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ซ่อมสร้างที่อยู่อาศัยถาวรเหมือนที่บอกเมื่อกี้ค่ะเอาเงินของพอจไปโปะกับของหน่วยงานของจังหวัดที่มีในเรื่องของปภในเรื่องของกองทุนการช่วยเหลือซึ่งจังหวัดก็เคาะเคาะเคาะแล้วว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อต่อการตามเปอร์เซ็นต์ของการเดือดร้อน ของผู้เสียหายนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ให้การช่วยเหลือทุกมิติที่เราดูแลคือห้ามิติก็คือในด้านการศึกษาในความเปราะบางพิการในเรื่องของสวัสดิการรัฐในเนี่ยเราต้องไปดูเคส by เคสนะคะแต่ละรายไปค่ะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ ทีนี้ท่านพมจ.ค่ะ ขอย้อนกลับไปที่ระยะวิกฤตสักนิดหนึ่ง อย่างที่ท่านพมจ.บอกว่าจะมีทีม
ค่ะ
One Home หรือว่าการจัดทีมนักสงเคราะห์ แล้วก็นักจิตวิทยาเนี่ยค่ะ ในลักษณะนี้เนี่ยเรามีแนวทางการดำเนินงานอย่างไรคะ
ค่ะ
เพื่อประเมินกลุ่มผู้ได้รับผลกระทบอะค่ะ
ใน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 จริงๆในด้านจิตวิทยาจริงๆในเชิงลึกในด้านจิตเนี่ยต้องให้หมอเราคู่กับ เอ็ม แค เอ็ม แคของศูนย์สุขภาพจิตแล้วก็ทางสาธารณสุขเดินคู่กันเลยค่ะในเรื่องของการเดินเผชิญหน้าแล้วก็เจอเคสอะไรที่เราช่วยเขาได้แนะนำได้ก็นักสังคมแล้วก็จัดการแต่ในด้านเชิงลึกต้องให้นักจิตของอ่าของในเรื่องของหมอทางแพทย์จิตเขามาวิเคราะห์ว่าคนเนี้ยทรมาแค่ไหนลึกแค่ไหนแล้วก็ในระหว่างทางที่เราคุยกับเคสในการเก็บข้อมูลเนี่ยเราให้
อืม ค่ะ อืม
นักสังคมเรานักจิตวิทยาเราก็จะแนะนำว่าให้สังเกตเด็กนะว่าเด็กในหรือว่าสมาชิกในครอบครัวทุกคนให้ช่วยสังเกตว่าว่าตอนที่เกิดเหตุใหม่ๆอ่ะเด็กอาจจะไม่รู้สึกเขาอาจจะแค่ตกใจแ
ค่ะ อืม ใช
อืม
ต่พออ่ยู่ไปอยู่ไปอาการเขาอาจจะเกิดออกมาว่าเขาเริ่มกลัวเพราะเราหน้างานเมื่อวันสองวันเนี้ยมีมีครอบครัวหนึ่งแจ้งตอนที่เราเด็กเราลงไปเนี่ยบอกว่าลูกเขาอ่ะเปิดพัดลมก็กลัวแล้ว
ค่ะ อืม
อ่ามันอาการเริ่มออกทั้งทั้งที่ว่าหน้าหน้านั้นไม่เป็นไรค่ะก่อนหน้านี้ไม่ได้มีอาการแต่ตอนนี้รู้สึกว่ามีเสียงดังก็จะรู้สึกเราก็ต้องแนะนำเขาว่าให้รีบไปหาหมอนะเนี่ยตอนนี้หมอก็ลงมาในพื้นที่มาบริการถึงที่ให้
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ให้ให้ให้ไปรับคำปรึกษาด้วยแล้วก็ส่วนส่วนอีกช่องหนึ่งก็คือเราก็จะประสานกับทีมสาธารณสุขเลยว่าบ้านนี้มันมีเด็กเริ่มมีอาการทรมาเลยนะมันรู้สึกว่า
ค่ะ
เอ่อตกใจเมื่อเวลาเปิดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยคือก็ต้องทั้งคนพิการทั้งคนผู้สูงอายุเราบอกว่าคนในขณะที่เกิดเหตุคนบางคนก็แสดงอาการเลยบางคนก็รู้สึกเลยแต่บางคนเนี่ยยังไม่มีอาการณขณะหน้างานอันนี้คือ
อืม อืม
อืม
สิ่งที่เราพยายามช่วยในเรื่องของเบื้องต้นก่อนนะคะว่า
ค่ะ
ว่าก่อนที่เพราะว่าเราต้องในเชิงลึกถ้าเป็นเงินงบประมาณเราต้องดูในเชิงลึกว่าเออเขาทำเข้าหลักเกณฑ์ในข้อไหนของหมวดเงินที่เรามีให้การช่วยเหลือในการสงเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผู้ประสบปัญหาทางสังคม
อืม ค่ะ
เด็กในครอบครัวยากจนผู้พิการผู้เอ่อผู้สูงอายุที่ในภาวะยากไร้แค่มาเคาะว่าแค่นั้นเองค่ะแค่ว่าให้มันตรงกับนั้นเราก็จะแยกหมวดหมู่ของการจ่ายเงินให้เขาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนนะคะที่จะ
ค่ะ
อืม
ช่วยเหลือนอกเหนือจากเงินบรรเทาภัยที่จะมีโดยตรงที่กับผู้ประสบภัยแต่ของเราเนี่ยดูในหน้างานว่ายาวๆเราจะช่วยอะไรเขาบ้างนะคะ
ค่ะ
อืม
ช่วยเพราะคิดว่าในระยะสามสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนเนี่ยเราก็คงต้องลงยังต้องลงพื้นที่ดูในระยะยาวว่าเขา หลังจากที่หลังวิกฤตเราเขาต้องการอะไรในส่วนของเพิ่มเติมอะค่ะค่ะ
ค่ะ ท่าน พมจ.
อืม
ขา นิดหนึ่งค่ะ กรณีที่ว่า อ่า ที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายอะ ในส่วนของ พมจ. เองอะค่ะ การสนับสนุนค่าก่อสร้างเราได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์ไว้ยังไงบ้างคะ?
อันนี้ถ้าโดยตรงจริงๆถ้ากรณีเนี้ยเราใช้ของพอชอย่างที่พูดนะคะ
ค่ะ
อืม
ทางพอชเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานเริ่มประชุมในพื้นที่นะคะได้รายชื่อมาบางส่วนร้อยกว่าราย
ค่ะ
ก็คือเมื่อวานเนี่ยมามาคุยเรื่องหลักเกณฑ์ก่อนแล้วก็คุยเอาชื่อมาเคาะแล้วนะคะแต่แต่พี่ดะยังไม่ได้รายละเอียดที่ชัดเจนรู้สึกจะ
อืม
เดี๋ยวนะคะมันจะเก้าสิบเก้ารายที่จะเป็น
ค่ะ
อืม
ข้างหลังที่บอกเมื่อกี้ค่ะคือ
ค่ะ
อือ ๆ ๆ
วงเงินเขาก็เอ่อสามหมื่นบาทสำหรับสร้างเนาะสร้างกับผู้เสียหายทั้งหลังไปสมทบของจังหวัดในส่วน
ค่ะ อืม
หมวดอื่นๆนะคะก็จะเป็น
ค่ะ
อ๋อ
ทั้งหลังแล้วก็ถ้าบางส่วนเนี่ยต้องดูตามเปอร์เซ็นต์ที่ทางปภได้พิจารณาแล้วว่าของเขาเสียหายกี่เปอร์เซ็นต์แต่ก็อยู่ในวงเงินสามหมื่นก็ว่าตามเคสว่าของเขาตอนนี้ตอนนี้ยังเคาะไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่เมื่อวานเริ่มพิจารณาแล้วนะคะก็เอาเข้ามาได้แล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ
อืม
ยอดขอขอไว้รอบหลังนะคะว่าที่แน่นอนแต่ว่าเมื่อวานเริ่มพิจารณานะคะ
อืม
แล้วก็จะมีในเรื่องของอ่าที่หน้างานจริงๆวันนี้ระหว่างที่เขารอเนี่ยทางพอชหน่วยงานในสังกัดกระทรวงพมเนี่ยจะช่วยในเรื่องของให้เช่าบ้านได้ค่ะตามสิทธิ์
ค่ะ
อืม
ของของเขาของผู้ประสบภัยเนี่ยเดือนละไม่เกิน สามพัน บาท
ค่ะ
อ่าไม่เกินหกเดือนนะคะระหว่างรอการซ่อมเพื่อเขาจะเข้ากลับไปอยู่ในที่ที่ของเขานะคะที่
อืม
อืม
บ้านของเขาได้ค่ะเขาสามารถอ่าตอนนี้ทางเราก็รับรับเรื่องมาแล้วนะร้อยกว่ารายอยู่ค่ะในส่วนที่เขาจะแล้ววันนี้จากที่อยู่ที่ศูนย์พักพิงนะคะมีเคสอยู่ในศูนย์พักพิงอยู่เก้า
อืม ค่ะ
เก้าครอบครัวพร้อมที่จะออกวันนี้ค่ะคือก็เจ็ด
อืม อืม
อืม
เจ็ดครัวเรือนนะคะก็ก็เขามีบ้านเช่าที่เขาติดต่อมาแล้วค่ะ
ค่ะ อืม
อันนี้คือเป็นกลุ่มแรกที่จะออกแล้วก็อีกสองสามวันอ่าอันนี้เขาไม่สามารถหาบ้านเช่าได้เองเราก็เลยได้คุยกับอบตเมื่อวานตอนประชุมบอกว่าฝากอบตช่วยดูบ้านเช่าให้เขาหน่อยเพราะว่าบางคนเขาไม่สะดวกที่จะไปเช่าไกลจากที่เดิมค่ะ
อืม ไปหาเองใช่ไหมคะ?
อืม
อืม
หาหนึ่งหาเองเองด้วยสองเขาไม่สะดวกที่จะไปอยู่ไกลเนื่องจากว่า
อืม
เหมือนเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่ใกล้ๆเพื่อจะกลับไปดูบ้านเก่าเขา
ค่ะ
กลับไปดูญาติอะไรอย่างนี้ค่ะเขามีเขามีเหตุผลของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเราก็
อืม ๆ ค่ะ
อืม
พยายามบรรเทาเขาให้ได้มากที่สุดก็เลยเมื่อวานก็เลยคุยในที่ประชุมว่าอันนี้ฝากทางอบตจัดการให้เขาเลยนะว่าบ้านบ้านอีกสองหลังที่เขาแจ้งความจำเพราะว่าทุกคนแจ้งความจำนงจะจะไปเช่าแล้วล่ะแต่ว่าวันวันวันนี้กับพรุ่งนี้สามารถออกได้เลยเจ็ดเจ็ดราคาเรือน
ค่ะ
อื
อ๋
เจ็ดครัวเรือน
ม
อ
เพราะว่าเขาเขาหาบ้านเช่าได้แล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสองสองเนี่ยเขาขอช่วยเราช่วยหาแล้วพี่ดาเองเราเองก็วิ่งอยู่หน้างานบ้างเด็กเราก็ลงพื้นที่บ้าง
อืม อืม
ค่ะ
แล้วความถนัดในพื้นที่สู้ทางอบตไม่ได้หรอกพื้นที่เขาจะรู้ว่าตรงไหนมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยคุยในที่ประชุมว่าฝากเขาเลยนะว่าช่วยดูบ้านค่ะให้เขาได้
อ
อืม
ไปื
มอืม
ไปอยู่ในได้ได้เร็วนี้ค่ะคิดว่าในส่วนของศูนย์พักพิงไม่เกินอาทิตย์นี้ก็สามารถจัดการให้เขาได้กลับไปอยู่ในที่บ้านเช่าได้หมดทุกรายค่ะ
ค่ะ อาค่ะ
แล้วก็แล้วก็ระหว่างระหว่างที่เขาอยู่ในศูนย์พักพิงเนี่ยค่ะเราก็มีหน่วยวันโฮมเราอะค่ะไม่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
จะเป็นบ้านพักเด็กสถานสงเคราะห์ สถานสงเคราะห์เด็กนะคะแล้วก็หน่วยงานที่มีจิตนักจิตวิทยานักสังคมลงไปทำเอาสภาเด็กลงไปทำพาสภาเด็กไปลงทำกิจกรรมทุกวันนะคะ
ค่ะ
อืม
แรกๆเนี่ยเด็กจะจะรู้สึกว่ากลัวกลัวแต่ตอนนี้สามารถลากเราได้เลยนะมาจับมือเข้าไปเล่นกับเขาได้เลยเราก็มี
อืม
ค่ะ
กิจกรรมทุกวันทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการระบายสีนะคะให้เขาได้เล่นแล้วก็มีขนมไปแจกไอติมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มี
ค่ะ
ค่ะ
ตุ๊กตาเขาก็รู้สึกว่าเขาผ่อนคลายได้เยอะค่ะในส่วนนี้ในด้านจิตใจที่ว่าเด็กตรงนี้สามารถพร้อมที่จะเข้าไปอยู่กับสังคมข้างนอกได้ละค่ะ
อืม ค่ะ
อืมค่ะ ทีนี้ท่านพมจ.ค่ะ อีกหนึ่งกลุ่มสำคัญค่ะ ก็คือกลุ่มผู้เปราะบาง แล้วก็กลุ่มผู้สูงอายุค่ะ
อืม
ในทางทีมสหวิชาชีพเนี่ยค่ะ เรามีทาง แนวทางในการช่วยเหลือกลุ่มนี้ยังไงบ้างคะ
เราคุยกับทีมไม่ใช่เฉพาะในวันโฮมของพมนะคะเราคุย
ค่ะ
ค่ะ
กับทางสสจทางทีมของ เอ็ม แคท ว่าทางทีมของแม้กระทั่งเด็กที่เปราะบางเนี่ยค่ะคุยกับทางสธศึกษาธิการเนาะว่าเราจะทำยังไงในการขับเคลื่อนก็ผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยในส่วนของเดิมเนี่ยเราดึงจากข้อมูลเดิมก่อนนะคะแล้วก็
อืม ค่ะ
อืม
ให้น้องเขาลงไปดูว่าเขาเขาต้องการอะไรบ้างในเรื่องของนี้มีบัตรพิการหรือยังเพราะว่าในผู้ป่วยติดเตียงบางบางคนน่ะยังหลุดคือตอนสำรวจหน้างานน่ะด้วยความเร็วด้วยเพราะต้องอาศัยหลายทีมหลายหลายกลุ่มงานที่ไปช่วยพอเขาเห็นนั่งลุกขึ้นไม่ได้เพราะเขาเขียนติดเตียงเอาเข้าจริงพอเราไปสอบยังไม่ติดเตียงก็ก็ก็ต้องเคาะทีละรายทีละรายต่อไปค่ะในรายละเอียดแล้วก็กำลังดูว่าเขาต้องการอะไรในส่วนของถ้าเขายังไม่มีบัตรพิการเราก็จะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ให้ทางสาธารณสุขรับรองความพิการเราเพื่อที่พมจ.จะได้ขึ้นทะเบียนพิการแล้วก็ท้องถิ่นจะได้จ่ายเงินพิการนะคะในส่วนของราย
ค่ะ
อืม
เบี้ยยังชีพก่อนแล้วก็เราเองเราจะมาดูว่าเออเขานั้นมีสิทธิ์ในเรื่องของถ้าข้างหน้าหลังจากซ่อมบ้านแล้วเขายังไม่ไม่สะดวกในเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกตรงนั้นมันจะมีในเรื่องของซ่อมบ้านของผู้สูงอายุผู้พิการอีกในวงเงินผู้สูงอายุในวงเงินอีกสองหมื่นนะคะอันนี้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ต้องระยะยาวให้ให้หน้างานเสร็จก่อนผู้พิการนี่ไม่เกินสี่หมื่นสำหรับสำหรับซ่อมบ้านของเขาให้เขาได้มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้ดูแลหรือผู้พิการเองที่ได้ใช้ชีวิตในในประจำวันของเขานะคะแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็สำหรับผู้พิการเนี่ยเราจะไปดูว่าเออหลังจากที่เกิดเหตุมันอาจจะมีคนที่พิการเพราะว่าตอนนี้ คนที่บาดเจ็บสาหัสที่อยู่ในโรงพยาบาลสิบรายอ่ะตอนนี้ดิชาร์จหมอดิชาร์จให้ออกกลับไปอยู่บ้านแล้วสามรายเหลือเจ็ดรายต้องไปดูในเชิงลึกว่าต่อไปที่ว่าสาหัสเนี่ยจะเข้าข่ายพิการไหมหรือว่าจะแบบแค่ไหนก็ต้องดูเป็นเคส
อืม อืม
by เคสค่ะแล้วก็ในส่วนผู้สูงอายุเนี่ยน้องเขาก็ลังลงเจาะเป็นรายๆเราก็ให้นักสังคมแต่ละโซนแต่ละเพราะว่าเราแบ่งโซนไปหกโซนตามที่ปกครองเขาแบ่ง
ค่ะ ค่ะ
ปูพรมลงไปเลยในแต่ละทีมของพี่เนี่ยจะมีนักสังคมซึ่งสามารถ พี เอ็ม ได้เลยคือทำกระบวนงานให้ครบเลยว่าคนนี้ทำอะไรต่อไปข้างหน้าค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ ท่านพมจ.คะ ทีนี้หลาย ๆ คนอาจจะอยากทราบแล้วค่ะว่า ถ้าหากว่าผู้ประสบภัยเนี่ยเขาต้องการที่จะขอรับการช่วยเหลือเยียวยา เขาจะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรบ้างคะ แล้วก็จะต้องแจ้งไปยังช่องทาง ช่องทางไหนได้บ้างคะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าถ้าเบอร์โทรศัพท์ของสำนักงานนะคะศูนย์เจ็ดสาม
ค่ะ
ห้าสามสองหนึ่งศูนย์ห้าถึงหก
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์เจ็ดสามห้าสามสองหนึ่งศูนย์ห้าถึงหกนะคะก็มี
ค่ะ
อืม
สองเบอร์แล้วก็เบอร์ตัวพมจ.เองเนี่ยศูนย์แปดหนึ่ง
ค่ะ
แปดเก้าหก สามห้าหกแปดค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถติดต่อกันไปได้นะคะ
อ่า
จะต้องเตรียมเอกสารหลักฐานอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ
ท่าน พมจ. คะ
ก็จะมีในเรื่องของบางคนก็ไม่มีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนนะคะตอน
ค่ะ
อืม ๆ
นี้ทางปกครองก็ตั้งบูธตรงนั้นเลยรับแจ้งก็ท่านก็ได้ไปส่วนมากก็ไปแจ้งแล้วในในเรื่องของของเราก็ต้องการชื่อที่มีเลขสิบสามหลักเพื่อที่เพราะว่าตอนนี้เราไม่เบิกเป็นเงินสดนะคะเรา
อืม
ค่ะ
พอหลังจากที่เราให้การช่วยเหลือเนี่ยเราจะถ้าเป็นเงินเราจะโอนผ่านเข้าบัญชี เค ที บี Corporate เขาเลยนะคะเข้าไปในบัญชีเขาซึ่งซึ่งจะมีเลขที่บัญชีซึ่งเขาอาจจะสมุดเขาอาจจะหายแล้วจำไม่ได้อะไรนี้เขา
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทางตำรวจก็จะรับแจ้งและแบงก์ก็จะออกให้อันนี้คือการโคในหน้างานนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าที่หลักๆที่เราอยากได้ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนหรือไม่ต้องก็ได้แต่ว่าต้องมีเลขสิบสามหลักให้เราเพื่อที่เราจะต้องมีตัวตนแน่นอนนะคะใน
ค่ะ
ค่ะ
เรื่องของการทำงานในระเบียบราชการนะคะเพราะเราทำงานตามระเบียบราชการ
ค่ะ
แต่แต่เจ้าหน้าที่เราเนี่ยหน้างานก็ไปคุยกับเขาโดยตรงก็คุยกับเขาได้ชี้แจงกันแล้วแต่ว่าถ้าเผื่อขาดเหลือยังไงก็โทรตามที่เบอร์นี้แล้วก็หน้างานสามารถแจ้งเพราะเรามีบูธอยู่ค่ะมียังตั้งโต๊ะอยู่ที่ศูนย์พักพิงแล้วก็ที่อบต.มูโนะอยู่นะคะเจ้าหน้าที่ที่ก็นั่งรอมีเครือข่ายของพชเนี่ยนั่งรับเรื่องอยู่ค่ะแต่ในขณะ
ค่ะ อืม
อืม
ของเจ้าหน้าที่เรานี่ปูพรมอยู่ค่ะ
ค่
ค่ะ
ยังลงพื้นที่อยู่ค่ะสามารถ
ะ
อืม
ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
ค่
ค่
ตอนนี้
ะค่ะ
ะ
รู้สึกวันนี้เป็นเกียรติมาก
ค่ะ
ๆ เลยค่ะ ท่าน พมช. ค่ะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบพระคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นะคะก็อย่าลืมนะติดต่อกันไปได้นะคะ
อืม
เลขที่ว่าจำเป็นตอนนี้ก็คือเลข
ค่ะ
สิบสาม หลักนะ ใครทำบัตรประชาชนหายแต่ว่าจำเลขได้ก็คือสามารถไปติดต่อ
ใช่ อืม
แต่ถ้าหากว่าใครจำไม่ได้ก็มีการตั้งโต๊ะอยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ไปติดต่อเจ้าหน้าที่ได้
ค่ะ
เจ้าหน้าที่จะมีการรับเรื่องร้องเรียนอยู่นะคะ
อืม
เบอร์โทรย้ำสักทีหนึ่งนะคะศูนย์
ค่ะ อืม
แปด หนึ่ง แปด เก้า หก สาม ห้า หก แปด แล้วก็อีกเบอร์นะคะ
ค่ะ
ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ถึง หก นะคะ โทรไปได้ติดต่อกันไปได้ค่ะ
ค่ะ